สวัสดีครับ ตอนนี้เวลา สิบสองนาฬิกาสิบสามนาที ของวันอังคารที่ ยี่สิบแปด มีนาคม จะพามาชมไผ่ด่างลายพระนายนะครับ ไผ่ด่างลายพระนายสองต้นนี้นะครับ จะทำการจัดส่งให้กับคุณพี่ท่านหนึ่งนะครับ ที่ต่อทางสวนเข้ามาวันนี้ทางสวนเลยจัดเตรียมจัดส่งให้เลยนะครับ ฟอร์มรากสมสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ต้นค่อนข้างสวย สำหรับไผ่ด่างลายพระนายสองต้นนี้นะครับ จะทำการจัดส่งให้กับคุณพี่นะครับ ที่ตำบลคลองหลานะครับอำเภอคลองหอยโข่งนะครับนะครับ จังหวัดสงขลานะครับนะครับ บริเวณบ่อน้ำยางสดบ้านสายแชะนะครับ ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับพี่ๆท่านใดสนใจหรือมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับไผ่ด่างลายพระนายนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจสวนธนภัทรสกลนครเข้ามาได้นะครับ ทางสวนยังมีต้นพันธุ์นะครับ พอที่จะแบ่งให้กับพี่ๆอยู่นะครับ หรือจะโทรศัพท์มาหมายเลข ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า แอดไลน์ตามเบอร์โทรศัพท์มาได้เลยอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ที่จะติดตามทางสวนนะครับ ติดตามได้ทางช่องทาง YouTube นะครับ พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden นะครับ